เขาบอกว่าเป็นส่ง spy ไปสืบมินกับพอสในกองละคร
อ๋อตลกมากเลยครับคือ ผมไม่ได้รู้จักหรือว่าไม่ได้คือผมไม่ได้เป็นอะไรกับเขาผมจะทำอย่างนั้นทำไมครับถึงผมเป็นผมก็คงไม่ทำอย่างนั้นนะครับคือ ผมว่ามันคือการล่วงเกินสิทธิเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความส่วนตัวของตัวเองเกินไปอ่ะตัวเองจะทำงานกับใครก็เรื่องของใครแต่ว่า ผมไม่มีสิทธิ์อะไรอย่างนั้นอยู่แล้วผมไม่ได้ยังไม่ได้ จีบหรืออะไรขนาดนั้นเลยครับจะไปทำอะไรอย่างนั้น โอ้ไม่ไม่มีแน่แน่นอนครับแน่นอน
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบมันเป็นข่าวค่อนข้างแรงเหมือนกัน
ตลกครับผมตลกกับมันครับผมไม่คิดอะไรมากครับเพราะว่ามันเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว เราไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วก็แล้วก็ มันไม่ใช่อะไรที่เราเราเป็นห่วงครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นแน่นอน เกินอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วผมไม่รู้จักใครในกองนั้นอยู่แล้วครับไม่รู้จักใครเลยครับ
ค่ะ
ไม่รู้จักใครเลยเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วเคย
ครับ
ฮอตไหม
ทำไมครับ
รู้จักพอสไหม
เอ่อไม่ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวครับผมเคยเคยเจอกันที่งานทักทายปกติฮะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้รู้จักกันแบบว่าเป็นการส่วนตัวอะไรขนาดนั้นครับผม
มีข่าวมาได้คุยกับมินไหมคะ
เคยเคยส่ง
ได้คุยกับมินไหมมีข่าวออกมา
อะไรนะครับ
ได้คุยกับมินไหม
เคยถามครับไลน์ไปถามครับว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาว่าไงชินมองกล้องเลย
แต่ว่าแต่ว่าเรื่องเรื่องเรื่องนี้เขาไม่ได้บอกเราครับ มีพอดีมีแฟนคลับคนหนึ่งเขาเขาถ่ายรูปแล้วส่งมาให้เราดู
ค่ะ
ว่าชินอย่างนี้เฮ้ยจริงป่ะมาแซวใส่ถ่ายรูปมาแซวผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบเฮ้ยบ้าเหรอเราจะไปทำอย่างนั้นทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราเป็นคนตรงๆอยู่แล้วครับพี่ก็รู้ผมผมพูดผมก็พูดตรงๆผมทำอะไรผมไม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรา
ก็ครับ
แล้วเราเคยสงสัยไหมว่าแบบเอ้ยเขากิ๊กกันจริงไหมยังไงอะไรเงี้ย
อืม ไม่รู้ฮะ <laughs> เราไม่รู้ฮะคือผมว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องระหว่างเขากับเขากันสองคนนะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ อะไรที่มันจะเกิดขึ้นระหว่างผมกับมินก็อันนั้นก็เป็นอยู่ระหว่างเราสองคนอะไรที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับมินกับพอสก็เรื่องของเขาแต่ว่า ผมไม่ได้ ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้หวังว่าว่าว่าจะให้เขาหันมามองเราอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็เราก็เริ่มในเบสของการที่เราปลื้มเขาอะครับ
รู้สึกพูดเหมือนแบบว่าเหมือนถ่อมตัวว่าแบบเออไม่คิดจะอ่านเรื่องอะไรอย่างงี้
แล้วก็ เออเรา เราไม่คิดแข่งขันกับใครอยู่แล้วป่ะครับ เพราะว่า ถ้าเราอยากชนะเราอยากชนะใจมินมากกว่า
เรียกว่ายังไม่ถอดใจใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ถอนคือเราเราไม่ได้จีบอะไรขนาดนั้นครับเราไม่ได้จีบอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งที่จีบจริงๆแล้วอ่ะก็คง ก็คงจีบจริงๆอะครับ
แล้วทำไมไม่จีบจริงๆล่ะคะ
คือในช่วงมรสุมผมว่าช่วงนี้เขาเจอหนักมากอะครับ เขาเจอหนักหนักกับหลายอย่างอะครับ เขาโดนข่าวตลอดเวลาครับไม่ว่าจะไปไหนจะอยู่กับใครจะทำอะไรเอ่อ จะไปงานกับใครก็ ก็มีจิ้นกันตลอดเวลาผมก็รู้สึกรู้สึกไม่ดีแทนเขาอะครับที่ที่เขาที่เขาโดนตลอดอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็เลยแบบเฮ้ยเราก็เลยยังไม่อยากแบบไปไปก้าวก่ายอะไรตรงนั้นมากครับ
ให้กำลัง
เออเราก็
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง
เราก็คุยกันนิดนึงครับเราก็ผมก็ไลน์ไปไปแบบไปไปคุยว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็บอกเขาไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขาทำอะไรอยู่
ก็แสดงว่ารอให้เขาโอเคกว่านี้ค่อยเดินหน้า
อ่า คงเป็นประมาณนั้นมั้งครับผมคงเป็นประมาณนั้นมั้งครับผมก็จริง ๆ แล้วก็อย่างที่เขาบอกเขาเองก็อยากเรียนจบอยากอะไร ให้มันแบบเสร็จสิ้นจริง ๆ ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ยังไม่ไม่อยากไปไปก้าวก่ายในชีวิตเขากลัวว่าเขาจะจะเจออะไรที่มันหนักกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็ข่าวเราก็เยอะแล้วกับเขาทั้งๆที่เรายังไม่ได้แบบเป็นแฟนหรือว่าจีบอะไรกันขนาดนั้นเลย แล้วก็มีข่าวว่าเราแบบเอา spy ไปอยู่นู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้โหเฮ้ยมันเยอะมากจริง
อ่าแต่แต่มินเขาก็ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด
แต่มีมินก็เปิดโอกาสอยู่นะมินบอกว่าเออถ้าเปิดโอกาสก็คุย
เออ
จริงอะครับ
ค่ะ
โอเคครับผมจะเก็บไว้ครับ
เดินหน้าเต็มที่ไหมคะ
ผมก็จะรู้ไว้ครับ
เดินหน้าเต็มที่ไหมคะ
ถ้าเดินหน้าเต็มที่เดี๋ยวพี่ก็รู้เองครับ